สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ ดิฉันนภาค่ะ มาสัมภาษณ์งานตำแหน่งพนักงานขายค่ะ
อ้าว เชิญนั่งก่อนครับ ชื่ออะไรนะ
นภาค่ะ
นภา อืม เคยเป็นพนักงานขายหน้าร้านอยู่หลายที่เหมือนกันนี่เรา แล้วทำไมออกซะล่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ลาออกนะคะ เขาให้ออกนะคะ แล้วก็เอาคนที่สวยกว่าแล้วก็ดูดีกว่ามาแทน
อืม
แต่นภาขายของเก่งนะคะ ทำการบ้านมาดีมากด้วย นภามั่นใจว่ารถที่โชว์รูมเนี้ยทุกคันน่ะนภาดูรายละเอียดหมด สามารถตอบข้อสงสัยของลูกค้าได้ครบแน่นอนค่ะ ถึงนภาจะไม่สวยแต่นภาเอาอยู่ค่ะ
ครับ
โชว์รูมปิดหกโมงครึ่งใช่ไหมคะ
อืม
เอางี้ดีไหมคะคุณอาทิตย์ ให้นภาลองต้อนรับลูกค้าดู นภาจะทำให้ลูกค้าจองรถได้ภายในวันนี้แน่นอนค่ะ ลูกค้าขารถคันนี้นะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างตั้ม
คะถึงจะเป็นมือสองนะคะแต่ว่าสภาพเหมือนใหม่
เป็นไง แม่งหวัดดี
อ๋อค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไปที่โชว์รูมอื่นอะราคาสูงมากเลยนะคะ
<laughs> ดูแลดีๆนะ ลดราคาพิเศษให้เฮียเลย
แต่ว่าซื้อที่นี่เนี่ยเดี๋ยวหนูให้ราคา
ค่ะค่ะ
เคน
ขอบใจมากเลยหนูนี่เชียร์เก่งมากเลยนะคะอัธยาศัยการพูด
เป็นไงบ้าง
ป้าชอบมากๆเลย
อ๋อ ถ้าป้าคนนี้เขาจ่ายจอง
ถึง
นี่ก็คันที่สองแล้วครับคุณอาทิตย์
เอาจริงดิ
ครับ พูดเก่ง ดักทางเก่ง เอาใจเก่ง
ได้ค่ะได้
ผมว่าพอได้นะครับเอาไว้ขายแม่บ้านได้ครับ
เชื่อหนูเชื่อหนู ค่ะ
โอเคขอบใจมากเคน
จ้า ค่ะค่ะ เรียบร้อยจ้า
คุณอาทิตย์ครับ มีคนมาขอพบครับ มาจากกรุงเทพ
ใครวะตั้ม
ไม่เคยเห็นหน้าเลยครับ เห็นว่าเพื่อนที่กรุงเทพแนะนำมา
งั้นไปพาเขามาไป
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ ผมพิสุทธิ์ครับ
ครับ มีธุระอะไร
เออผมว่าเราเนี่ยน่าจะกำลังตามหาผู้หญิงคนเดียวกันอยู่นะครับ ผู้หญิงที่ชื่อนภา
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายก็มาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้ฉันทรมานเรื่องราวร้ายที่ฉันเคย